Say ah.
กราบหอยคุณผู้ชมทุกท่านค่ะพบกับเกม Dead by Daylight อีกครั้งหนึ่งนะคะ คราวนี้นะคะ ได้ละค่ะ ได้เลิกแล้วค่ะ มาลองนะคะ perk นี้ค่ะ ทนไม้ทนมือนะคะ แต่ว่าในเมื่อเราลองแล้วมันก็ต้องลองให้ครบป่ะว่ากระเป๋าพยาบาลเอ่ยอะไรต่างๆ กุญจงกุญแจอย่างเงี้ย มันสามารถใช้ได้ทุกอันหรือเปล่านะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาลองทีละเซตกันไปเลยนะคะ ซึ่งเซตแรกของเรานะคะก็คือเซตนางพยาบาลนั่นเองนะครับ ในเมื่อเราเล่นนางพยาบาลเราก็ต้องเล่น perk พยาบาลนะคะ เราลองไปดูกันดีกว่านะคะว่าในเกมเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ สิ่งก่อสร้างชั้นใต้ดินนะคะ อันนี้ด่านไอ้นี่ปะของอีนั่นน่ะ บางทีเราอาจจะได้เจอนางนะคะ อีเดโมโกกอนนะคะ ไม่เคยเจอนางมานานมากแล้วนะคะ ตอนที่โผล่มาใหม่ๆอย่างเงี้ยออกมาทุกวันนะคะ หลังๆนี่คือไม่มี แล้วการเปิดกล่องก็คือเปลี่ยนใหม่ ตอนแรกคือเปิดกล่องแล้วก็ควานควานควานตอนนี้คือไขกุญแจแทนนะคะทำให้สมจริงยิ่งขึ้น ได้ มีคนมาปั่น อีหอยกูจะปั่นอันนี้พอดีเลย
Hello.
ไอ้ Ghostface ว่าอีห่าเปิดมาเจอเลยค่ะ ตกลงมาเจอพอดี กล้วยมาก แป๊บหนึ่ง และคือความดิฉันไม่มี balance landing ค่ะ วิ่งไปไหนอะ หนู อีนี่ มาวิ่งตามเลนคนอื่นงงมาก ดิฉันคิดว่าอีอี perk นี่ไม่ได้ใช้งานอีกแล้วค่ะ นี่มีคนล้มไปคนหนึ่งนะคะ หวังว่ากล่องพยาบาลในคราวนี้จะได้ใช้ ถ้าไม่ได้ใช้ก็คือเปลี่ยนไอเทมไปเรื่อยๆนั่นแหละนะคะ ไม่ไหวแล้ว มันเป็นไอเทมที่ค่อนข้างใช้ยากเหมือนกันนะ เพราะถ้าใช้ไม่หมดก็คือไม่ได้ใช้นะคะ ดิฉันไม่มี Borrowed Time ด้วยนะเนี่ย ฮิวเลยไหม
Fuck off.
ไว้ นาง นาง disconnect ไปเลยว่ะ ปังมาก ตานี้คง fail แล้วล่ะ Ghostface นางมีโหมดล่องหนนะคะ ต้องระวัง
Oh, hi.
นางแอบอยู่ข้างบนว่ะ อีนั่นไม่น่ารอดนะคะ น่าจะล้ม นี่ไง ไม่ไหวจริงๆ อย่าค่ะหนู แล้วที่ฉันเอาพวกไอ้ perk heal ต่างๆมาอีห่าดูนะคะ ดูความ แล้วที่ฉันผลักไม้ทำไม แล้วที่ฉัน เยี่ยวมาก ไว้ หย่อยอย่าพึ่งค่ะ เอาวิ่งเด้อหย่อย ไม่ทันนะคะ ด้วยความที่แบบว่าดิฉันเอา perk อะไรต่างๆที่ทำให้กล่องพยาบาลมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ มันทำให้ perk ยิ่งใช้งานยากเข้าไปอีก <laughs> ตอนแรกมันก็เออมันก็บดไวอยู่หรอก ตอนนี้คือแบบหมดช้ามากนะคะ เพราะว่า ประสิทธิภาพมันดีไง ตายห่าเมกกี้ ลมเก่งอีนี่ ดิฉันคิดว่านางเฝ้าค่ะ เพราะว่าอีตัวนี้มันเป็นสายเฝ้าอยู่แล้วนะคะ ไม่รู้ทำไมนะ สมัยก่อนมันไม่ค่อยมีสายเฝ้านะ สมัยนี้สายเฝ้าเยอะมาก งง หย่อย ตายกันให้หมดเลยค่ะ ตานี้ ดิฉันคิดว่าดิฉัน เอ็ม วี พี ในตานี้นะ มีความช่วยเพื่อนเหลือเกินนะคะ แต่ไม่มีใครรอดทั้งนั้นอีหอย งง ไปค่ะเกมที่สองนะคะ เอาละค่ะ โรงฆ่าสัตว์เน่าเหม็นคราวนี้เอากล่องมานะคะ ซึ่งกล่องของดิฉันไม่ใช่สายปั่นด้วยค่ะ เป็นสายทำลายนะคะ <laughs> นั่นไง เอารูนมาว่ะ โอ้มันทำลายเลยนี่หว่า มันไม่ยอมให้กดค้างไว้แล้วนะคะ คือทำลายก็คือทำลายนะคะ เพิ่งรู้อีหอย <laughs> เพิ่งรู้นะคะ แล้ว perk ของดิฉันทั้งหมดนี่คือแบบ สายทำลายมากๆ <laughs> ช่วยเพื่อนนะคะ หน้ามนุษย์ว่ะ อยู่ไหนอะ โอ้ no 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 เธอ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  อุ้ยเสร็จสองเครื่อง อุ้ยเจอรูแล้วเธอโอ้ยเสามันเกิดใหม่ เกิดใหม่ไวมาก เกิดใหม่ไวมากอ่ะ ดิฉันช่วยได้อยู่นะคะ นี่ไงเห็นปะถ้าเผื่อเราไม่โดนอ่ะไม่เป็นไรนะคะ มันก็นานอยู่นะแต่ว่ามันนานไม่พอนะคะ ต้องรอดูว่าอุ้มขึ้นมาแล้วนางจะไปไว้เสาไหน ไม่มีเสาแล้วมั้ง นั่นนั่นนั่นเสานั้น อ่าทำลาย แถวแถวนี้จะต้องไม่มีเสา นางยังอุ้มอยู่เลยปะ ผมมันเอาเสานั้นเลยอะ เธอ เธอ <laughs> ฉันทำลายอยู่อย่างนี้แหละ นี่ไงหมดแล้ว ช่วยฉันด้วยจ้า ตัวนี้ชื่ออะไรนะ จำไม่ได้แล้วไม่ใช่เชอริลนะคะเชอริลคือตัวหลักและดิฉันเป็นนางพยาบาลของนางนี่แหละนางนี่เพราะนางนี่ตายนะคะ เฮ้ยทำไมดิฉันได้รับ buff วิ่งเร็วอะ ไม่น่ารอดแล้ว เจดำนะคะ เพราะเราไม่ได้อยู่แถวนั้นด้วย แล้วเสาเกิดไวมากอีหอย น่ะนางนางหยุดอุ้มแล้วนะคะ ถ้านางหยุดอุ้มปุ๊บเนี่ย perk มันจะหยุดทำงาน อ๋ออยู่ห้องใต้ดิน ห้องใต้ดินก็คือไม่ไหวอีหอยนี่ละ perk เราทำงานแล้วนะคะมันเด้งขึ้นมาครึ่งนึงเห็นปะ ปังเวอร์ อีนี่เร็วค่ะ ปั่นระเบิดเก่งเราต้องความจริงเราต้องไป standby ใกล้เพื่อนเพราะว่าเรามี perk ถอดตะขอ แล้วความจริงเรามี perk มอเตอร์ไซค์ด้วยทำไมเราไม่วิ่งแบบ จิจาดใกล้เพื่อนวะ ลืมนะคะบอกตามตรง แอบหลังประตูได้ไหม จะกล้วยไหม โอเค อีนั่นโดนไปแค่ทีเดียวนะคะ เอาอีนี่ อ้าว เจอแม่เลยค่ะ แล้วเสาถูกทำลายไปแล้วด้วย อ๋อเดี๋ยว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 เธอ ไม้มันพังไปแล้วเธอ ฉันมี perk อ๋อฉันมี perk ของอีอีเชอริลนี่แหละ ที่ทำให้เห็นนะเห็นกันนะ เมกกี้ทำไมเธอไม่ไปปั่นไฟล่ะลูก อันนี้เครื่องแรกของเราเลยปะเนี่ย ใช่ไหม เครื่องแรกของเรา ฉันทำลายโทเทมก่อนนะคะเผื่อมี No one escape death นะคะ ปับ โอเคเราจะรอดเป็นตาแรกหรือเปล่านะหรือมันจะพุ่งจีจาร์ดมาฟันหลังฉันเลยนะคะ และที่ฉันไม่มีฮิวตัวเองเด้อ ดังนั้นก็ อันตรายหน่อยนะคะ เก้าเก้าไปก่อน ทันไหมล่ะ ทันนะคะ มามาฮิวกัน แต่ถ้าเผื่อมันเลื่อยมานี่คือจบ <laughs> จบชีวิตเบิ้ลเลยนะคะแต่ว่าไม่น่าหรอกเพราะว่าเวลาที่มันแบบเลื่อยเสร็จมันจะแบบ ต่อว้ายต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 ายเธอ <laughs> แต่ก็ไม่ได้อยู่ดีไม่กล้าอีหอยออกก่อน บ้านทอมสัน คราวนี้เป็นไฟฉายนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าไฟฉายแบบใหม่มัน <laughs> มันแบบมันไม่ได้แบบจี๊ดขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะคะมันแบบ ปึ๊บไปข้างๆอย่างเงี้ย แล้วมันบางทีใช้ยากนะคะ แล้วที่ฉันแบบ perk ไฟฉายมันแบบ เฮ้ย item ไอไฟฉายมันแบบ ไม่รู้จะไปคู่กับอะไรกันดิฉันก็เลยเอามาแบบมั่วๆนะคะ แต่ก็ยังไม่เอาย่องเร็วมาอยู่ดีนะคะและไอ้นี่อะไรเนี่ย ทำไมมันบังดิฉันคะ
I'll get you, my pretty.
ว้าย Ghostface ว่ะ เธอ Ghostface มันไม่เอาฉันว่ะ ฉันสับสนนะ แป๊บหนึ่งนะ แอบอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ โอ้ยไม่ได้เธอ ส่องยากมาก ปกติก็ส่องไม่ค่อยโดนอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้พอพอวนได้อยู่นะ อีหอย ช้าเกินไปนะคะ ไม่น่าไหวอะตาเนี้ย ดิฉันบอกเลยว่าดิฉันใช้ไฟฉายไม่เก่งนะคะ ไม่รู้จังหวะด้วยเอาดีๆ มันตามเพื่อนคนนั้นไปละ ขอบคุณจ้าเชอริว แต่ฉันช่วยเธอไม่ได้อ่ะ ฉันต้องหาโทเทมก่อนนะคะ ถอดโทเทมหนึ่งอันอ่ะ เพื่อให้ฮิวได้ โอ้ดิฉันไม่ตายยากเนี่ยวะทำไมดิฉันไม่ใช้วะ ดิฉันชอบลืมนะคะ แต่ตอนนี้หาเทหาโทเทมก่อน นี่ไง นี่ไง เอาแล้วนะคะ ทุกคนโดนกันใหญ่ละ ต้องช่วยแล้วล่ะ ไม่ไหวเธอ มันส่องไม่เป็นอะเหนื่อยใจ ดิฉันไม่ Borrowed Time นะคะ อุ้มได้อยู่ แต่ถ้านางไม่ได้อยู่ใกล้ๆ ไม่รู้ Borrowed Time ติดหรือเปล่านะ มาฮิวให้หน่อย มาแล้วมาแล้ว ตรงนี้ได้อยู่ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดินติดอีแทอีกลมๆเนี่ยคืออะไรเนี่ย เอาเป็นว่าไฟฉายใช้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ บอกเลย เพราะว่ามันเป็นไอเทมพื้นฐานนะเนอะมันก็ต้องใช้ได้อยู่แล้ว อันที่เราจะดูกันที่แท้จริงก็คืออาแผนที่กับกุญแจละกัน เป็นการกลับมาในด่านนี้ครั้งใหม่นะคะ ครั้งแรกด้วย ฉันเจอโทเทมว่ะ อันนี้ด่านของคุณปู่นี่ว่า ไม่ใช่ด่านลินนะคะ จะเรียกว่าคุณปู่ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่านางนางเป็นต้นตระกูลนะเนาะ <laughs> ด่านของคุณปู่นะคะ แล้วก็คุณปู่ก็มาเล่นเองด้วยนะคะ อุ๊ยทำไมแผนที่มันลดช้าจังอะเธอ ช้าไปไหมอีนั่นล้มอีก โอ้ตายละ หัวใจ แขวนเสานี้ ความเดินเดียวก็คือไม่สามารถมองฆาตกรได้นะคะ มองได้แต่พวกสิ่งของในแมป ไป โอ้โห เราทุบจากข้างบนลงมาด้วย เฮ้ย ฉันมาไม่ทันไม้อ่ะ มาหาฉันสิ เฮ้ย ทำไมมันคมันคลั่งไวจังอะ มันอยู่ไหนเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลก็คือดิฉันยังไม่ล้มเลยนะคะ ไป ต้องรีบรักษา รักษาก็ไม่เร็วด้วย ทำไมฮิวชา อ๋อ มันมี perk กระดูกแตก อ๋อ เข้าใจละ แล้วแผนที่เราจะใช้หมดไหมเนี่ย ใช้ใช้เล่นไปเลยเนาะ ขำๆค่ะ มันจะวิ่งมากระทุบกระทืบฉันไหมคะ อ่ะ ปังมาก อีหอย หนียังไงให้พ้นคะ นางวิ่งกลับไปเด้อ เพราะว่าถ้านางอุ้มปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวพลังนางจะหายนะคะ ก็คือไม่ได้ใช้ให้ดูอีกแล้ว ไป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  ขอปั่นเครื่องซะหน่อย เธอแต้มปั่นเครื่องไม่มีนะคะ แต้มช่วยแต้มอะไรเต็มมาก แต่ว่าแต่ <laughs> ปั่นเครื่องคือไม่มี เนี่ยแต่ตอนนี้คือเลือดเต็มตรงนี้แล้ว นางขึ้นมาก็คือดูดเลือดหมดเลยนะคะ อีนั่นล้มแล้วตายแล้วแน่นอนค่ะ เพราะว่าอีคนนั้นแขวนสามครั้งแล้วใช่ไหม ไหนลองใช้ให้หมดดิ นี่หมดแล้ว เฮ้ยมันใช้ได้เธอ นี่ ฉันเห็นโทเทมตรงนี้นี่ มันตามรอยเลือดฉันมาว่ะ นี่ไงโทเทม อุ้ย อีผี แล้วมันถอดยังไงเนี่ย ข้างนอกเหรอ แอบมีเนียนมากค่ะลูก ไอ้นั่นลมละหนึ่งแมตช์ เดี๋ยวไปช่วยนะจ๊ะ ถึงแม้ที่ฉันจะล้มแล้วดิฉันไม่เคยโดนแขวนเลยนะ อยู่ตั้งนู้นแน่ เอ้า โอ้ no ไปเร็วค่ะ นางตามฉันแน่เลยเพราะว่าฉันยังไม่เคยถูกอุ้มอ่ะ นี่ไง ดิฉันลืมใช้ตายยากอีกแล้วอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยตก ย่อย เอาห้องใต้ดินไปก่อนค่ะ เธอ อุตส่าห์มีคนมาช่วยฉันได้นะคะ แต่ก็ ไม่รอดค่ะ ตายแล้วอ่ะ อุ้ย ย่อย โผล่มาจากนรก เอาละค่ะ ตาสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เลยเอากุญแจมาพร้อมกับ ความปัง มันไม่ได้อยู่แถวนี้นะ ถ้าอยู่แถวนี้เราจะเห็นแล้วนะคะ แต่กดกุญแจเมื่อกี้เห็นเพื่อนทั้งแมปเลยปะ ไม่แน่ใจด้วย <laughs> ไม่แน่ใจด้วยนะคะ เอา add-on อะไรมา ตายห่า ไม่ก่อน แล้วโดนได้ยังไงก่อนเมื่อกี้ ต่อให้เห็นออร่าของนางฆาตกรนะคะ แต่ก็ไม่สามารถช่วยได้อยู่ดีนะคะ โอ้ตาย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  มี Borrowed Time ด้วยว่ะ นางไปแล้วล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รักษาตัวเองก่อนค่ะ เห็นแต่เพื่อนอ่ะ เอาใช้จนหมดไปแล้ว <laughs> สรุปเราใช้ได้นะคะ กุญแจนี้ ต่อให้หมดแล้วก็ยังใช้กลับมาใช้ใหม่ได้อีกรอบนึง โอ้ดีเหมือนกันนะ เป็น perk ที่ใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะ สมมุติแบบ เราจะใช้กุญแจแหละ เราจะใช้กุญแจลงหลุมแหละ แต่ว่าเออเราก็อยากเห็นฆาตกรด้วยในช่วงแรกนะคะ เราก็เอาใช้ใช้ไปให้หมดก่อน แล้วครึ่งหลังเนี้ยเราก็เอาไว้เปิดประตูได้นะคะ โอ้ดีนะ อย่างเงี้ยเราก็สามารถเปิดประตูได้เหมือนกันนะคะ ดีว่ะ มันตามอีนั่น ไม่เป็นไรค่ะ ก่อนอื่นเราต้องรักษากันก่อนค่ะเมกกี้ ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ดีเหมือนกันเนาะ <laughs> โอ้อีกุญแจนี้ดีว่ะ แต่ว่าเป็นของแพงนะคะ ไม่ควรใช้เล่น ว้าย ทางตันค่ะ คุณแม่ ดิฉันไม่น่าใช้เล่นเลยนะ เพราะมันสามารถเอาไปจูกได้นะเนี่ย เหมือน perk ตาแดงเหมือน perk ตาดำเลยอะ มันจะหมดแล้วว่า ถ้ามันหมดนี้ซวยเวอร์ เปิดท่อไม่ได้นะคะ หาท่อหาท่อ ท่ออยู่ไหนหนึ่งเครื่องเนี่ยแหละต้องเปิดแล้วจ้ะ มันต้องมาแล้วจ้ะท่อน่ะ ฉันจะไม่ยอมเสียกุญแจไปฟรีๆหรอกนะคะ และอีนั่นล้มไปแล้วนะจ๊ะ น่าจะไม่ได้อยู่ขอบแมปแล้วแหละ น่าจะอยู่ในบ้านเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเหมือนเห็น ไม่ใช่ นี่ไงเจอแล้ว เจอท่อแล้ว คือ ทุกคนเห็นไหมคะ มันเกิดการบั๊กเกิดขึ้นค่ะ อีเม็กติดอยู่ใต้ดินนะคะ แล้วก็ คืออะไรไม่รู้ บั๊ก อีผี กดเปิดไม่ได้ อีบ้า โอเค งั้นคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ จบไปพร้อมกับความบั๊กค่ะ ที่เงียบไปคือไม่ได้นะ คือกำลังงงว่าเกิดอะไรขึ้น จบค่ะ อ่า ถ้าเผื่อผู้พัฒนาอะไรมาเห็นก็มันบั๊กนะคะเมื่อกี้ <laughs> อีผีงงมาก